สุนัขกับจระเข้ สุนัขฝูงหนึ่งชอบมาดื่มน้ำบริเวณริมฝั่งแม่น้ำที่อยู่ใกล้ๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีจระเข้ตัวใหญ่ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในละแวกที่เหล่าสุนัขดื่มน้ำ สุนัขตัวหนึ่งสังเกตเห็นตลอดเวลาว่า จระเข้นั้นคอยจับจ้องพวกมัน เพื่อรอให้พวกมันเข้ามาใกล้ แล้วจะได้จับกินเป็นอาหาร เหล่าสุนัขจึงปรึกษากันถึงวิธีที่จะไปดื่มน้ำในลำธารที่มีจระเข้อยู่ได้อย่างปลอดภัย เหล่าสุนัขตกลงกันว่า จะผลัดกันวิ่งไปจิบน้ำที่ลำธารทีละนิด และรีบวิ่งหนีกลับออกมา แต่สุนัขแต่ละตัวต้องวิ่งไปมาหลายรอบกว่าจะดื่มน้ำอิ่ม เมื่อเจ้าจระเข้เห็นเช่นนั้น จึงตะโกนบอกพวกสุนัขว่า
พวกเจ้าเชิญดื่มน้ำอย่างสบายใจเถอะ ข้าไม่คิดทำร้ายพวกเจ้าหรอก
เมื่อได้ยินเช่นนั้น สุนัขตัวหนึ่งจึงกล่าวว่า
ข้าไม่เชื่อคำพูดของสัตว์ร้ายอย่างเจ้าหรอก ในใจของเจ้าคงอยากจะลิ้มลองเนื้อของพวกข้าเต็มที
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนฉลาดจะไม่หลงเชื่อคำลวงของคนพาล